ถูกใจไหมครับ ผลการประชุมครม.นัดแรกเศรษฐาหนึ่งวันนี้มีทั้งลดค่าไฟ ลดค่าน้ำมัน แล้วก็ยังฟรีวีซ่าให้นักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถานด้วย นอกจากนี้ข้าราชการมีเฮเพราะว่าจะจ่ายเงินเดือนให้เดือนละ2รอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Facebook และ YouTube ทนายคู่ใจนะครับ วันนี้มีเรื่องพูดคุยกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเรื่องการเมืองกันหน่อยนะครับ
ครับ
ทนายปิยณัฐเพราะว่ามีการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกของครม.เศรษฐาหนึ่ง
ถูกใจกันหรือเปล่า
ถูกใจหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวย
ตอนแรกนึกว่าจะลดแลกแจกแถมนะเห็นเมื่อวานจั่วหัวเอาไว้ว่าน่าจะมีการลดค่าไฟรวมถึงเรื่องของรถไฟฟ้านะครับที่20
ครับ
บาทตลอดสายอะไรเงี้ยที่เป็นโครงการนโยบายกันมานะ
ครับ
สรุปแล้วผลที่ออกมาในการประชุมวันนี้ก็จริงๆหลักใหญ่ใจความก็ไม่รู้จะโดนใจพี่น้องประชาชนมากน้อยขนาดไหนนะแต่เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังนะครับ
ครับ ประเด็นแรกครับคือเรื่องของการลดอะไรเอ่ย
ลดค่าไฟ
ครับ
นะครับค่าไฟเนี่ยจาก4บาท45 สตางค์นะครับต่อกิโลวัตต์นะครับก็ลดเหลือ4บาท10 สตางค์ต่อกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับโดยจะเริ่มตั้งแต่กันยายนนี้เป็นต้นไปนะครับ
ครับ
มันจะทำให้แบบค่าไฟเราถูกลงเยอะไหมลด
นั่นน่ะสิ
35 สตางค์เนี่ย
นั่นน่ะสิ
นะ หรือมันจะถูกได้กว่านี้หรือจะค่อยๆลดอันนี้เราก็ต้องดูต่อไปไงหรือจะคงไว้แค่นี้นะ
ครับ ต้องรอดูกันต่อไป ครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือการลดค่าน้ำมัน
ลดค่าน้ำมัน ดีเซลให้ไม่ต่ำกว่า30 บาทซึ่งก็จะย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนนั่นแหละที่เขาจะกดราคาน้ำมันดีเซลเอาไว้ใช่ไหมครับคุณรพสิทธิ์ครับเพราะว่าดีเซลเนี่ยส่งผลต่อเรื่องของการขนส่ง
ครับ ครับ
แล้วส่งผลต่อเรื่องของต้นทุนราคาสินค้าโดยตรงอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวนะครับนายกใจเย็น
นี่เย็นจริงๆนะฮะคุณนายกครับโอ
ใจเย็นนะครับ
้มีเด้งมาด้วยนะ
มีเด้งมาด้วยก็คือครม.มีมติเห็นชอบลดภาษีน้ำมันดีเซล 2.50 บาท
แต่เมื่อก่อนเขาใช้อย่างนี้ไง
นะครับ ครับ
ดีเซลเนี่ยที่กดให้ต่ำกว่า30 บาทเนี่ยก็คือใช้เงินของกองทุนภาษีน้ำมันเนี่ยนะครับในการที่มาอุดหนุนกดเอาไว้ไอ้เงินภาษีตัวนี้เนี่ยมันก็ไปเก็บจากเบนซิน
อุดหนุนของน้ำมัน ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะเอาเงินจากไหนมากดให้ดีเซลต่ำกว่า30
ครับ
บาทเดี๋ยวต้องรอดูเรื่องโครงสร้างภาษี
แต่อันเนี้ยเป็นการลดภาษีสรรพสามิตที่เก็บลดไป 2.50 บาทเพื่อให้ระดับราคาน้ำมันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ30 บาทต่อลิตรช่วยค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนที่สำคัญครับคุณผู้ชมมีผลตั้งแต่
ครับ
20 กันยายนถึง 31 ธันวาคมปีนี้
ครับ
ไม่ได้ลดไปตลอดนะ
ครับผม
เขาบอกว่าจะเป็นการช่วยให้น้ำมันเนี่ยมันปรับตัวลงเหลือลิตรละไม่เกิน30
ครับแล้วจริงๆก็เป็นปัญหาทุกยุคทุกสมัยนะเรื่องภาษีโครงสร้างราคาน้ำมันนะก็ไม่มีรัฐบาลไหนที่สามารถแก้ไขได้แบบจริงจังนะ
ครับ
เพราะว่ามันกระทบต่อเรื่องของการจัดเก็บภาษีเพราะว่าถ้าไปปรับเพดานเรื่องภาษีปุ๊บเนี่ยก็รายได้คุณก็หายไปหลักหลายหมื่นล้านนะต่อปีอ่ะ
ครับ
นะ
นอกจากนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือ การกระตุ้นการท่องเที่ยว
ครับ
ถือว่าเป็นตัวหลักเหมือนกันนะการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรานะครับในส่วนนี้ก็จะมีการไปฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากจีนแล้วก็คาซัคสถานนะครับ
ครับ ครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องเจาะจง2ประเทศนี้ไงจีนกับคาซัคคือจีนมาน้อยลงเหรอระยะหลังแต่ก็มีข่าวว่าจีนเนี่ยมาเที่ยวที่ประเทศไทยน้อยลงในภาคหลังเพราะว่า
อืม อ่า ครับ
มันมีหนังเรื่องนึงผมจำชื่อไม่ได้แหละเขาก็จะไปฉายที่จีนแล้วก็ดังมากเลย
อืมอืม
แล้วมันจะเป็นเนื้อเรื่องประมาณว่า คนจีนมาเที่ยวที่แถวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วโดนจับเรียกค่าไถ่อะไรประมาณนี้จากแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อ่าครับ ครับ
เนี่ยจีนก็ไปทำหนังอย่างเงี้ย
อ่า ก็มันเป็นจริงๆนะ
แต่ ก็มันเป็นจริงๆแต่เขาก็ลืมใส่ไปไงว่าไอคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือจีนเทา
เออจีนเทาก็ไปตั้งอยู่แถวเพื่อนบ้านเสร็จแล้วมันก็มาหลอกคนไทย
เออ เออ
อ่ะเรื่องนี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวเนี่ยออกมาเปิดเผยกับนักข่าวนะได้บอกที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้เนี่ยมีมติเห็นชอบยกเว้นการยื่นวีซ่านักท่องเที่ยวจีนและคาซัคสถาน
ครับ ครับ
5 เดือนนะครับเริ่มตั้งแต่ 25 กันยา
ครับ
66 ไปจนถึงกุมภาพันธ์ 67 นะครับซึ่ง
นี่ผมอยากเสนอว่าจริงๆนอกจากให้ฟรีวีซ่าแล้วเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศต้องออกมาแก้ข่าวด้วยนะอะไรที่มันส่งผลกระทบต่อภาพลบของประเทศไทยเนี่ยแม้แต่เป็นเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะที่เป็นหนังเนี่ยที่เขาไปฉายเนี่ย
อืม ครับ เออ นั่นแหละ
ที่มันกระทบเนี่ยรวมถึงคลิปของที่ก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกยูทูบเบอร์ของจีน
เออ
ทำคลิปรีวิวเรื่องที่เป็นปัญหาในประเทศไทยเนี่ยก็ส่งผลกระทบเหมือนกันนะ
ครับ ก็เดี๋ยวดูเพราะว่าเขาบอกว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 30% จากนักท่องเที่ยวปัจจุบันที่มีอยู่
ครับ
ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มหลักที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยมาจากจีนเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะก็ต้องดูว่าไอ้มาตรการนี้มันจะสามารถที่จะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยถึงเป้าหมายที่
ครับ
5 ล้านคนหรือเปล่า
ครับผม
นะอย่างที่รัฐมนตรีการท่องเที่ยวเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับ
เข้ามาแล้วศูนย์เหรียญไหม
นี่ศูนย์เหรียญเดี๋ยวไปบอกบิ๊กโจ๊ก
<laughs> เรื่องต่อไปนะครับก็คือจะพักหนี้เกษตรกรแล้วก็ผู้ประกอบการธุรกิจขนาดเล็กเป็นเวลา3ปีด้วยกัน
โอ้โห
ไม่รู้ว่าพักหนี้ 100% หรือว่าพักแบบมีเงื่อนไขหรือยังไงเพราะว่าผมว่าประชาชนก็ยังจะหลอนๆช่วงโควิดอยู่นะ
อ่า ครับ
ที่บอกว่าพักดอกอ่ะ
อื
แล้วพอถึงเวลาพักดอกเท่านั้นเท่านี้กี่เดือนถึงเวลาแม่งมาทบต้นเต็ม
ม อ่ามัน มัน ก็ยังดีนะได้พักได้พักได้พัก
คนก็ยังหลอนๆกันอยู่นะ
ครับอ่า
นะแล้วก็จะตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ
เออ
เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายที่ได้หาเสียงดึงศักยภาพของคนไทย
ครับ
ออกมาเพื่อหารายได้เสริม
ครับ
แล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับคนไทยทุกคน
อ่า
อันนี้ก็ผมว่าพักหลังก็ใช้ซอฟต์พาวเวอร์แบบพร่ำเพรื่อกันนะ
ครับ
เห็นบอกจะมีอะไรนะ1ครอบครัว1ซอฟต์พาวเวอร์อะไรนะ
<laughs> นี่ไงเรื่องอาหารประจำถิ่นก็มีแล้วใช่ไหมที่ของเด่นแต่ละจังหวัด
ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เหรอ
อ่า
เมื่อก่อนก็เป็นโอท็อปเดี๋ยวนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์
โอท็อป เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำนิดนึง
นะแต่ความหมายเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับอ่ะ
แปลเป็นภาษาไทยก็คืออำนาจละมุน ซอฟต์พาวเวอร์
อีกเรื่องหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเรื่องของข้าราชการนะครับจากเดิมเนี่ยนะฮะจ่ายเงินเดือนกันที่สิ้นเดือนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปจ่ายเงินเดือนให้2ครั้ง
ครับ ครับเดือนละ 2 รอบเลย
เดือนหนึ่งออก 2 รอบ
อันนี้เป็นโบนัสหรือเปล่า
โบนัสหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะดี
ไม่ใช่นะ สมมติว่าเงินเดือนแบบ 15,000 ก็คือทยอยจ่ายต้นเดือน 7,500 อย่างนี้เหรอ
เอ๊ะมันดีกับใครอะทีเนี้ย
มันก็คงจะเป็นเงิน cash flow มากขึ้นแล้วก็ได้มาแล้วก็แบบได้มาใช้ไปได้มาใช้ไปออก2รอบไงไม่ต้องรอแบบ
แคสโฟ สำหรับคนที่เงินไม่พอใช้อ่ะ
ครับ
มันก็ยังดีนะ
มันจะแก้ปัญหาได้ไหมคุณรพัฒน์สิทธิ์ว่ามันแก้ปัญหาได้ไหมออกเดือนละ2รอบเนี่ย
ถ้าคนไม่พอใช้อ่ะ ผมก็ว่าน่าจะดีนะ
น่าจะดี
น่าจะดีเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
ก็คือถ้าสำหรับคนที่วินัยทางการเงินเลวทราม
10 อุ้ยนี่ใช้คำรุนแรงอีกแล้ว
<laughs>
ทนายปิยณัฐนี่ผมตกใจจริงๆเลยเนี่ย
เอ้าก็นี่ไงก็ถ้าแบบไม่ได้วางแผนวินัยการเงินเลยเนี่ยก็15วันออกทีนึงสมมติว่าเงินเดือน 15,000 ก็ 7,500 ใช่ไหมพอคุณก็ใช้ไป15วันก็อีก15วันก็ได้ 7,500 จริงๆผมว่าปัญหาหลักใหญ่ใจความของข้าราชการเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องรอบหรือ2รอบหรอก
ครับ
ผมว่าเป็นเรื่องตกเบิก
ตกเบิก
ตกเบิกอ่ะบางทีแบบโอ้ยบางหน่วยงานนี่คือแบบ3เดือนยังไม่ออก
นี่
อันนี้ออกทุก15วันจะมีตกเบิกไหม
ต้องรอดูทีนี้ไอ้ที่มาตรการนี้ออกมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าเป็นเพื่อให้กระแสเงินสดในกระเป๋าของทุกคนจึงต้องการเปลี่ยนรายจ่ายเงินเดือนราชการใน1เดือน1รอบเนี่ยเป็นรอบเดือนละ2รอบไอ้เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะทำได้เลยนะ
นะ ครับ
คาดว่าจะบังคับใช้ได้1มกราคมปี67แต่ก็ต้องไปแก้ไขที่ระบบก่อนทำไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่า ข้าราชการจะได้ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสิน เอ๊ะมันจะช่วยได้จริงเหรอ
ถ้าคนมันหมุนไม่ทันเนี่ยมันก็หมุนไม่ทันอยู่ดีนะในมุมผมนะ
ถูก
เพราะว่าสมมติว่า 15,000 ก็ใช้แบบ5วัน10วันหมด
หมด
<laughs> อันนี้ก็จะทำให้แบบใช้ได้น้อย
เดือนละ 7,500 ครึ่งเดือน 7,500 สมมติครึ่ง15วันแรกไป 7,500 15วัน2วัน 7,500
จ่ายเป็นอาทิตย์เลยไหมแบบนักฟุตบอลอังกฤษอ่ะ
โอ้โห
เป็นค่าแรงต่อวีคอ่ะ
ให้รายวันเลยดีกว่าไหม
โอ้โห
อ้าวเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมถูกใจกันไหมครับ
อันนี้ยังไม่มีเรื่องของที่หาเสียงเอาไว้นะ 10,000 ดิจิตอลเงินดิจิตอลนะยังไม่ได้คุยกันในครม.นะว่าจะทำยังไง
10,000 10,000 10,000 นี่เป็นประเด็นกันอยู่
ครับผมรวมถึงการที่จะบอกว่าลด เรื่องของตั๋วรถไฟฟ้า
ครับ
20 บาทตลอดสายเพราะว่ามันต้องมีหลายสัมปทานไม่รู้จะทำได้จริงหรือเปล่าในรัฐบาลนี้
ครับไอ้เงินดิจิตอลที่ทนายเปียนัทบอกมาสักครู่เนี่ยเขาบอกว่าให้ไปตั้งทีมศึกษารายละเอียดก่อนเงื่อนไขว่าจะแจกดิจิทัลวอลเล็ตยังไง
ครับ
10,000 อาจ
นึกว่าศึกษากันมาเสร็จแล้ว
ยังนี่รอก่อนยังเพิ่งเป็นรัฐบาลไง
อ๋อยังเหรอ ก็เดี๋ยวขอศึก
แล้วก็อาจจะกลับมาเสนอในคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์ต่อไปที่การประชุมวันอังคารวันนี้เป็นนัดพิเศษประชุมวันพุธครม.ปกติจะประชุมกันวันอังคาร
ครับ วันอังคารนะครับผม
นะครับ คุณผู้ชมเป็นยังไงถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครม.เศรษฐาหนึ่งกับมติคณะรัฐมนตรีที่ออกมาใน ครั้งแรกวันนี้นะครับ
ครับ
ก็นะไปคิดเอากันว่าถูกใจหรือเปล่าอ่ะแต่ที่เห็นไอ้น้ำอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์นะ
ไม่มีสปอนเซอร์แต่ถ้าใครจะเข้าก็เข้าได้อันนี้โฆษณาให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์
โฆษณาให้ฟรีไม่ได้คิดตังค์
ครับผมแต่เรื่องโฆษณาหน่อยเรื่องเสื้อนี่เสื้อรุ่น2 นะครับนี่
อ๋อนี่สรุปรุ่น 2 เป็นรุ่นนี้
รุ่น2เป็นรุ่นนี้
3,000 บาทคุณผู้ชมปรึกษากฎหมายฟรีได้ตลอดทั้งปี
ครับ limited นะครับเดี๋ยวจะไม่ทำแล้วเลยเดี๋ยวจะเป็นรุ่น3 แล้วต่อไป
จะไม่ทำแล้ว ไม่ทำเพราะอะไรขายดีเหรอ
ขายดีอันนี้รุ่น1อันนี้รุ่น2
โอ้ขายดีจนยังไม่ทำละ
เราไม่ทำละเราเปลี่ยนแนวใหม่ไปเรื่อยๆ
ครับ โอเคก็ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับกฎหมายจำเป็นที่จะต้องมีทนายเนาะในการปรึกษาถ้าเกิดว่าเราไปเสียรู้เขาเนี่ยมันจะไม่ทันนะทนายเบียร์นัทและผมรพัฒน์สิทธิ์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม